ครับผมต้นฮักกกอกนะครับมาวันนี้ก็จะพา นะครับ วันนี้ก็จะพาไปชมบรรยากาศนะครับ ในตอน สายๆนะครับ ตอนนี้นะครับนี่นะครับ ไปชมบรรยากาศบนท้องทุ่งนากันนะครับ เอฟ ซี นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ นี่ เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามในช่องต้นฮักกกอกนะครับ ก็มาดูธรรมชาติในตอนเช้าๆกันนะครับ เอฟ ซี ครับ นะครับ มาดูธรรมชาติใน มาดูธรรมชาติในตอนเช้านะครับนะว่าธรรมชาติในตอนเช้านั้นสวยงามแค่ไหนนะครับ เอฟ ซี นะครับ โอ้ ตอนนี้นะครับเป็นบรรยากาศสวยงามมากเลย เอฟ ซี นี่นะครับขออนุญาตตั้งกล้องมาก่อนนะครับขออนุญาตตั้งกล้องสักครู่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เอฟ ซี ครับ โอ้สวยงามมากนะครับ เอฟ ซี นะ เป็นธรรมชาติที่สวยงามมากเลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับก็นี่นะครับสายเมฆหมอกสายหมอกนะครับ เอฟ ซี อยู่ปกคลุมภูเขาภูเขาด้วยนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศตอนนี้นะครับเมื่อเช้านี้ หมอกหนามากหนากว่านี้เลยนะครับนี่นะครับ หมอกหนามากเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับมองดูสายหมอกนะครับ หนามากเลยนะครับ เอฟ ซี ครับดูดิครับนะเนี่ยนะครับ หมอกหนา นี่นะครับหมอกหนามากเลยนะครับ เอฟ ซี ครับ นี่นะครับก็เป็น กำลังใจให้ด้วยนะครับนี่นะครับอนุโมทนาสาธุนะครับนี่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับบนท้องทุ่งนะครับตอนนี้นะครับก็ผมก็มาอยู่บริเวณ สะพานนะครับมาอยู่บริเวณสะพานนะครับ เอฟ ซี นะ แล้วก็นี่คือบรรยากาศนะครับนี่นะครับก็คือ ภูหลวงนะครับนี่นะครับ เอฟ ซี นะครับที่เห็นนี่นะครับก็คือ ภูหลวงนะครับคือภูหลวงนะครับตรงนี้นะครับนี่นะครับก็คือภูหลวงนะ นะครับแล้วก็มาตรงกลางนะครับนี่นะครับช่วงตรงกลางนะครับนี่ก็คือภูผาเฮียนะครับภูผาเฮียนะครับนี่นะครับช่วงตรงกลางนะครับ แล้วก็ซ้ายสุดที่เห็นนะครับนี่ก็คือซ้ายสุดนะครับเลื่อนมาทางซ้ายสุดนะครับ ก็จะเป็น ภูผาแอกนะครับภูผาแอกนะครับนะ ก็จะเป็นบรรยากาศสวยงามมากเลยนะครับ เอฟ ซี เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากๆนะครับ เอฟ ซี ครับ นี่นะครับเป็นบรรยากาศสวยงามนะครับแล้วก็ มีธรรมชาตินะครับอยู่ก็คือท้องทุ่งนา ท้องทุ่งนานะครับนี่นะครับมีท้องทุ่งนาด้วยนะครับ เอฟ ซี แล้วก็มีคลองนะครับนี่คลองห้วยบุงนะครับนี่คือคลองห้วยบุงนะครับเป็นคลองที่เอ่อเรียกว่า เป็นคลองไหลเป็นคลองที่ไหลผ่านนะครับอ่าลงไปคลองใหญ่อีกทีหนึ่งนะครับคลองนี้นะครับก็จะผ่านหลังบ้าน ลุงพลป้าแตนด้วยแล้วก็ จะผ่าน ข้างหลังองค์ พ่อปู่ปาริจิตเราด้วยนะครับนะครับ เอฟ ซี นะ นี่ครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับคลองจะไหลผ่านนะครับ ทั้งหลังองค์พ่อปู่และหลังบ้านลุงลุงป้าด้วยนะครับนี่นะครับ แล้วก็จะมาโชว์นี่ครับก็เป็นบรรยากาศนะตอนนี้นะครับสวยงามมากนะครับ เอฟ ซี นะ สวยงามมากเลยนะครับนี่ครับเป็นบรรยากาศท้องทุ่งนะครับเป็นบรรยากาศท้องทุ่ง ท้องทุ่งสวยนะครับสวยจังเลยนะครับ แล้วก็มีภูเขาอยู่ เป็น background อยู่ข้างหลังนะครับมีสายหมอกนะครับเป็นสายหมอกที่ ดูแล้วสดชื่นสดใสมากเลยนะครับเป็นบรรยากาศแบบที่ บางที่นะครับไม่มีเอ่อบางบางที่นะครับ และบางคนนะครับก็ อ่ะไม่อาจจะสามารถเขาเรียกว่าไม่มีโอกาสที่จะได้เห็นนะครับบรรยากาศแบบนี้นะครับ นะครับบางท่านนะครับ ก็ไม่มีโอกาสที่จะได้มาอยู่ตรงนี้นะครับคืออยู่เห็นเป็นภูเขา นะครับเป็นภูเป็นอะไรต่างๆอย่างนี้นะครับแล้วก็เป็นธรรมชาติที่สวยงาม นะครับ นี่ครับสวยงามมากเลยนะครับดูดิครับ สายหมอกไหลเป็นทางเลยนะครับสายหมอกไหลเป็นทางนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ดูแล้วสดชื่นสดใสนะครับ นี่ครับก็ ขออุ้ย นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ นี่นะครับอ่า นี่นะครับเดี๋ยวไปทำหน้าที่ประจำของเราก่อนนะครับ เอฟ ซี นะ เดี๋ยวคือจะไปกวาดหน้าบ้าน ให้ลุงให้ป้าก่อนนะครับ เอฟ ซี นะ นี่นะครับ นี่นะครับก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่แวะเวียนมาเป็นกำลังใจให้ณตอนนี้นะครับก็บรรยากาศสวยงามมากเลยนะครับ นี่นะครับ และ และคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ